ไหนดูซิมีเมนูอะไรบ้าง วันนี้ย่าต้องไปถ่ายเมนูที่ร้าน As You Wish มีอะไรบ้างนะ มีเนื้อนอกด้วยเหรอ โอ้โห
ใช่แล้ว เป็นแบบซีฟู้ดก็มีด้วยนะ นี่จะบอกว่าปลาหมึกอ่ะสดมาก ขนาดที่ว่าเอาขึ้นเรือมาปุ๊บอ่ะก็น็อกเลย เพราะฉะนั้นเนื้อจะหวานละมุนลิ้นละลายในปากสุดๆ และหน้านี้นะจะเป็นปูทาราบะที่เขาว่าหายากๆต้องไปญี่ปุ่นถึงจะได้กินอ่ะ ก็ไม่ต้องเลยเพราะว่าที่เนี่ยเขารวมไว้ให้หมดแล้ว
ตัวใหญ่มาก น่ากินมากเลยอ่ะเนย
ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นหมูหันคาเวียร์เหรอ
ใช่วากิวคาเวียร์ก็มีนะ เป็นเมนูฟิวชั่นของที่ร้านเอง
น่ากินมากอ่ะ แล้วเมนูไหนที่ขายดีที่สุดในร้านเหรอ
ก็ต้องนี่เลยหมูดำหั่นตามใจปรารถนา
ย่าก็ไม่น่าถามเลยเพราะว่าย่าได้ยินมาว่าเป็นเมนูหมูหันอันดับหนึ่งของประเทศเลยอะ พรุ่งนี้ย่าต้องไปถามพี่เสกแหละ แล้วเมนู signature ล่ะ
นี่เลยก็ที่อยู่ข้างๆกันนี่ไง จะเป็นเนื้อโทมาฮอค Black Angus ลูกค้ามากินกี่คนกี่คนนะ ก็ต้องชมตลอดว่าเนื้อนุ่มมาก รสชาติก็หมักเข้มเข้าเนื้อเข้มข้นสุดๆ
อืม น่ากินมาก น่ากินหมดทุกอย่างเลย
นี่แล้วก็มีนี่ด้วยโทมาฮอคโชว์ อาหารแบบเป็นเซตก็มีด้วยนะ อย่างอันเนี้ยเซตล้นโต๊ะราคาแค่ สี่พันห้าร้อย เอง ได้ทั้งหมูดำหั่นครึ่งตัว แกงส้มปลากระพง กุ้งตอร์ปิโด ผัดผักสามสหายก็มาด้วยนะ น้ำส้มคั้นก็มี แล้วก็ยังมี Butterfly Effect อีกด้วย หมูหันคั่วพริกเกลือกระเทียมดองก็มีด้วยนะ และนี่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 มีลูกชิ้นรวมลวกจิ้มด้วย แล้วที่เนยชอบเลยก็คือกุ้งดองซีอิ๊วอันเนี้ยแซ่บมาก
อือหือ
เห็นไหมว่าได้ถึงเจ็ดรายการแต่ว่าราคาแค่ สี่พันห้าร้อย เองคุ้มมาก
คุ้มมากเลยเราได้ของเยอะมาก
หรือว่าจะเป็นเซตสองสัญชาติ อย่างเซตอาหารจีนกับเซตอาหารยุโรปก็มี ดูสิ
ที่นี่เขาเหมือนกับอยากให้ทุกคนมาทานอาหาร แล้วก็ได้ตามที่เขาปรารถนา ไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร แต่ว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วแหละ ตอนที่ตั้งชื่อร้านพี่เสกบอกว่าอยากให้ทุกคนที่นี่มีความสุขตามใจปรารถนาทั้งลูกค้าแล้วก็พนักงาน
แล้วพนักงานล่ะรู้สึกแบบนั้นจริงๆไหม
อืม เนยว่าทุกคนรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ พนักงานที่นี่ทุกคนอยู่กันแบบครอบครัว พี่เสกก็คอยสอนทุกคนเหมือนกับน้อง ดุเพื่อสอน พี่เสกอะเป็นคนละเอียดมาก คอยตรวจตาเองทุกตารางนิ้วเลย ยิ่งกว่าคุณแอร์ผู้ตรวจการซะอีก
ย่าชอบตอนที่เนยพูดถึงเรื่องงานมากๆเลยนะ เพราะว่าเนยดูมีความสุขมากเลยอะ
ก็เนยชอบที่นี่นี่นา ให้ความรู้สึกเหมือนกับเนยได้อยู่บ้าน
ย่าเห็นคนที่ย่ารักทำงานและมีความสุขขนาดนี้ ย่าจะต้องทำการบ้านให้หนักแหละ เพราะว่าจะต้องโปรโมทให้คนมารู้จักที่นี่ให้เยอะมากที่สุด ดูเมนูพวกนี้เราเริ่มหิวแล้วอ่ะ
งั้นกินอะไรดีล่ะ
กินอะไรดีนะ กินเนยได้ไหมล่ะ
ในวันนั้นที่สบตาเมื่อโลกหยุดลงทันที ใจฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ เมื่อลิขิตจากฟ้าให้เราได้เจอ รักแรกพบ ที่ไม่มีเหตุผล ใจมันค้นเจอคำตอบของฉันคือเธอเท่านั้น ทุกอย่างที่ฝัน จะทำให้ฉันเข้าใจ As you wish I'll be yours forever ตามใจปรารถนาแค่เธอเสมอ No need for words I see it in your eyes ให้ใจเราได้รักกันไป ตลอดกาล
ย่า ดูมุมในกล้องให้หน่อยสิ มุมมันโอเคหรือยังอะ แต่เนยว่าแสงมันยังไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศเท่าไหร่เลย ย่าว่าควรต้องเพิ่มอะไรอีกไหมอะ
ย่าว่ามันก็สวยแล้วนะ แต่ถ้าจะให้เพิ่ม ย่าว่าต้องเพิ่มความหวานนิดหน่อย เหมือนกับความหวานของย่านี่ไง ที่ทำให้งานนี้สมบูรณ์แบบ
ย่าหยุดพูดแบบนี้เลยนะ ถ้าคนอื่นมาเห็นเข้าจะดูไม่ดี เนยจะไม่มีสมาธิทำงาน เดี๋ยวพี่สิก็ว่าเนยเอา
เคเค
น้องเราหายไปสิ
นี่คือหมูหันเก้ารสชาติค่ะ หมูที่คัดตรงตามมาตรฐาน หั่นด้วยความประณีตให้ขึ้นเกล็ดเม็ดละเอียด เสิร์ฟพร้อมกับ seasoning สี่รสชาติ แล้วก็ซอสอีก ห้ารสชาติค่ะ
As you wish, I'll be yours forever. แม้คนรักคนรักให้เธอเสมอ No need for words, I see it in your
นี่ เป็นยังไง หมูหันเก้ารสชาติ นี่เป็นวิธีการเสิร์ฟรูปแบบใหม่ของตามใจปรารถนา As You Wish นะจ๊ะ โอ้ เป็นไงครับ
อลังการมากเลยค่ะ
โอ้โห
อยากทราบว่าอลังการขนาดเนี้ยอยู่ที่เซ็ตประมาณเท่าไหร่คะ
เซตนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หกพันเก้าร้อย บาท ไม่ใช่แค่กินในร้านนะครับ เดี๋ยวมีกระเป๋าหนังพรีเมียมกลับไปให้ด้วย
มีกระเป๋าหนังพรีเมียมด้วย
ก็ถ้ากินไม่หมด
อืม
ก็เอากลับไปได้
อืม
หรือว่าถ้าสั่งแบบ Delivery ก็จะได้กระเป๋าแบบนี้ไปเลย สำหรับหมูหันเก้ารสชาติ นี่เป็นยังไง
โอ้กระเป๋าสวยมากเลยค่ะ
อ่า แน่นอน แต่ว่าหมูหันแบบเดิม สามพันห้าร้อย เราก็ยังมีอยู่นะ ก็เปลี่ยนวิธีการเสิร์ฟเหมือนกัน แต่อันนี้คือสุดๆไปเลย
ชอบมากเลยค่ะ
นะจริงๆอ่ะพี่
ประทับใจตรงนี้
พี่ส่งไปประกวดที่ดาวอังคารแล้วนะ พอดีอีลอนมัสก์เขาบอกว่ายังเอาขึ้น
<laughs>
SpaceX ไม่ได้ รออีกห้าปี
อ๋อ โอ้โห
ใช่
ประทับใจมากเลยค่ะชอบมากเลยค่ะเหมือนได้ดูโชว์ของร้านเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมแน่นอน ใช่ ยังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวเซตต่อไปกำลังจะมา
ขออนุญาต present สักครู่นะคะ เมนูนี้ชื่อว่า Tomahawk Black Angus Grain Fed นะคะ ขุนด้วยธัญพืชนานถึง สองร้อยเจ็ดสิบ วันค่ะ เป็นเนื้อติดซี่โครงที่ใหญ่ที่สุดของวัวนะคะ และมีไขมันแทรกในระดับ Memory Score สามถึงสี่ ระดับค่ะ ผ่านการไดเอท สิบห้า วันเพื่อให้ได้รสชาติของเนื้อที่เข้มข้นและก็นุ่มขึ้นนะคะ น้ำหนักของเนื้อชิ้นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง รวมกระดูกนะคะ
อื้อหือ
อลังการมากค่ะ
นี่ยังไม่จบนะคะ มีไฟด้วยค่ะ อ่า
เซตนี้หรูหรามาก
หรูอีกแล้ว อลังการ
อาหารที่ As You Wish นี่มีแต่แบบเซตอลังการใหญ่โตมากๆเลย
ไม่อลังการก็มีนะ ร้อยกว่าบาทก็มี ไม่ถึงร้อยก็มี
อ่ามีหลายราคาเลยใช่ไหมคะ
อ่า มีหลายราคาทุกรูปแบบ
คือเหมือนได้ ดูการแสดงของร้านทุกขั้นตอนเลย
เขาเรียกว่ามันเป็นประสบการณ์ในการแดก อุ้ย ในการกินค่ะ
อ่า
อื ม
ตื่นเต้นไปกินไปอร่อยไป
อ่าใช่ ประสบการณ์ ประสบการณ์
ประทับใจมากค่ะที่ร้าน As You Wish คือไม่ผิดหวังนะคะถ้าเกิดมา
อืม แน่นอน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยของเนื้อ Tomahawk Black Angus เนี่ยเราก็จะมีการทอสด้วยซอส Café de Paris หรือว่าเนย Café de Paris เป็นเป็นเนยที่เราหมัก ในสไตล์แบบฝรั่งเศส นะ เพื่อให้เนยเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิว ของเนื้อเพิ่มรสชาติ แล้วก็เพิ่มกลิ่นเข้าไปก่อนที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าทุกโต๊ะ ก็จะมี present อย่างนี้ทุกโต๊ะเลย
แล้วอันนี้เมนูอะไรคะ
อันนี้เป็นกุ้ง lobster Canadian นะครับที่ เสิร์ฟคู่กับซอสไวน์ขาว
ต้องกินกับซอสโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
อ่ะแน่นอนนะลองดู อ่ะเชิญเนื้อลงมาเลยค่ะ อื
อือหือ คือมันกลมกล่อมมากเลยค่ะถ้าเกิดกินกับซอสอันตัวนี้
ม ลองเนื้อไหม เนี่ยชิ้นเบ้อเร่อเลยเนี่ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องหั่นเลยกัดเลย เป็นไหมด้ามขวานไงเอาไหมลองหน่อยไหมแต่จริงๆพี่อยากลองแล้วเนี่ยพี่ชอบมากเลยเนี่ย
หนูเห็นในคลิปเนี่ยหม่อมถนัดแดกเนี่ยเขากินแบบอลังการมากหนูอยากเห็นตัวเป็นๆวันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ตัวปลอมค่ะ
<laughs>
อันนั้นตัวจริงอันนี้เดี๋ยวนี้พี่เปลี่ยนแบบเป็นหม่อมถนัดทานค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นพี่กินแบบละเมียดละเมียดแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
อ่านี่นี่ฮะกิน <laughs> กินกินหอมหอมใหญ่โอ้โหโหถนัดทานน่าสงสาร
คนที่นี่ดูตั้งใจทำงานกันมากเลยเนอะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร้านตามใจปรารถนาคนถึงได้มาเยอะขนาดนี้ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
นิดหน่อย แต่ว่า แค่ได้เห็นหน้าแฟนอะก็หายเหนื่อยแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิกำลังใจของเขา แล้วย่าเรามาทำงานที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็ มีเนยอยู่ข้างๆก็ โอเคหายเหนื่อย
เธอคือคนที่ทำให้โลกหยุดหมุน แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว
วาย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 คนไม่มีคู่
ไม่มีคู่แล้วยังไงจ๊ะ
วายน่าสงสารน่ะยืนทำหน้าสังกะตายแบบเนี้ย
สังกะตายบ้าเลยเหรอหน้าจะออกสดเชิด
แล้วส้นสูงนี่ใส่ทั้งวันเลยดิ
ก็ใส่ทั้งวันนะนะเพราะว่าสวย fierce อยู่แล้ว
ฟ้องคุณแอแน่
ก็ฟ้องไปเลยจ้ะไม่ได้กลัว
ไปแน่จ้ะ
น้องเนยงานที่พี่สั่งไว้เนี่ย ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงเปล่า
นี่ค่ะ
น้ำใบเนี่ยใบไม้ยังเต็มไปหมดเลยกระเจิงกระจกเนี่ยยังเป็นคราบหมดเลย
อืมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเนยเช็คให้อีกทีนะคะ
อืมเดี๋ยวพี่มาตรวจใหม่นะ อ้าวเป็นไรล่ะเนี่ย ฮะ
เหมือนฝุ่นจะเข้าตาเลยค่ะ
ไหนฝุ่นไหน
นี่ค่ะมันเคืองตาข้างเนี้ยค่ะ
ไหนเลื่อมเลื่อมเลือบตาดิ ซ้ายขวา
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศร้านของ At You With นะคะ เอ๊ะสองคนนั้นทำอะไรกันอะ
อืมลองดูดิออกไหมออกไหม
นี่นะคะ เหมือนจะดีขึ้นแล้วค่ะ
เหรองั้นก็ไปทำงานที่พี่สั่งนะ
ได้ค่ะ
เนย
ย่ามีอะไรเปล่า
เมื่อกี้ทำอะไรอะใกล้ชิดกันขนาดนั้นอะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้ฝุ่นเข้าตาเนยอ่ะพี่แอร์เขาก็เลยช่วยดูให้
หรอแล้วช่วยแล้วดีขึ้นไหมล่ะ ถ้าเกิดไม่เห็นอะก็คงจูบกันละมั้ง
ย่านี่มันอะไรอ่ะ ไหนบอกว่ามีอะไรจะคุยกันไง จู่ๆว่าเข้ามาหาเรื่อง ทำอะไรช่วยเกรงใจเพื่อนร่วมงานเนยบ้างดิ จะมาหึงหวงอะไร ยาอ่อน บ้าปะ เป็นแฟนกันก็ต้องเชื่อใจกันดิวะ
เชื่อใจเหรอ จะจูบกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่มาเห็นอะ อ๋อที่ไม่ให้มาทำงานด้วยก็เพราะแบบนี้ใช่ไหม ได้กับพนักงานที่นี่ไปกี่คนแล้วล่ะ
ทำไมพูดพล่อยๆแบบนี้อ่ะ นี่ย่ากำลังดูถูกเนยอยู่นะ
เห็นกับตายังจะมาตอแหลอีกทำไมปกป้องพี่เขาเหรอ
หยุด เนยบอกให้หยุด ถ้าคุยไม่รู้เรื่องถ่ายงานเสร็จแล้วก็รีบกลับไปเลย ค่อยไปคุยกันที่ห้อง คุยตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่อง
ว่าไงไปกันถึงไหนแล้วล่ะ
นี่ย่าหมายถึงอะไร
ก็พนักงานคนนั้นไงคนที่ยืนใกล้กันจะจูบกันอยู่แล้ว
ย่าคือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยเขาแค่ช่วยดูฝุ่นที่เข้าตาเนยเฉยๆ
เนยคิดว่าย่าเชื่อเหรอ
ย่าคนเราทำงานด้วยกันก็ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติเขาก็แค่เพื่อนร่วมงานไม่ได้มีอะไรเกินเลย
แล้วเนยไม่คิดถึงย่าบ้างเหรอว่าย่าจะรู้สึกยังไงอะ
ไม่ต้องช่วยเหลือใครเลยงั้นเหรอ
ใช่ ถ้าทำแบบนั้นได้ก็ทำ
มีที่ฉันหลีกแล้วในหัวใจแม้ฉันยังรักเธอมากเท่าไร
ความใกล้ชิดแบบนี้เหรอที่เรียกว่าเพื่อนร่วมงาน
นี่ก็คือสิ่งที่เนยกลัวมาตลอด กลัวถ้าเราทำงานด้วยกันแล้วจะต้องทะเลาะกันแบบเนี้ย แล้วท้ายที่สุดเราก็ต้องเลิกกันจริงๆ
ไม่มีอ้อมแขนที่เคยปลอบใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอแม้หัวใจจะตาย
ภาพเธอกับเขานั้นแทนใจ รอยยิ้มที่เคยให้ฉันวันนี้ไม่มี เสียงที่เคยกระซิบว่ารักกัน กลายเป็นความเงียบที่ทิ้งแทนฉันทุกทีที่ อยากให้รู้ว่าฉันไม่เคยลืม ทุกความทรงจำยังคงเดิม แต่เธอเลือกเดินจากฉันไปไม่มีวันกลับมาไม่มีที่ฉันอีกแล้วในหัวใจแม้ฉันยังรักเธอมากเท่าไรแต่เธอไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตาม เหลือเพียงความว่างเปล่า